ไปไหนคะ
ไปกรุงเทพ
อ๋อ
สุวรรณภูมิ
อืมไปรอหาพรที่นู่น
ไปรอ เครื่องบินไปเมืองจีน
ได้เลย
กำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ
เดี๋ยวสองคนสุดท้ายมีคนเดินมาอีกคนหนึ่ง คนอื่นเขาขึ้นเครื่องกันไปละ
ยังยังมีหลงมาเลย
อ่ะถึงไหนละ
กำลังจะถึงกำลังลงเครื่องก็เดินไปหาพันสี เอากระเป๋าด้วย
เดินเร็วมาก เดินเร็วมาก
รถการบ้านเรา รถจัด
ก็ได้อยู่นะ ไม่ว่ากระเทียมอร่อย
อะไร
แต่มันเหนียวดีอยู่นะเป็นทอดมันที่นุ่มนับ
เหนียวมากเหนียวมากหันไม่ออก
เดี๋ยววันหลังเจ๊มาพามาเคี้ยวอันนี้
เอาอันอื่นเถอะปะ
แม่มาซื้อดูโดนัท
อ่ะเหลือมา
<laughs> ก็ได้ดูดูได้ แม่ได้ไปเป็นแม่กินอะไรเมื่อกี้ฝอยทอง
ฝอยทองกับอันนี้
กับ ธรรมดา
เออ
เอาขึ้นเครื่องไปนะ
ไม่ต้องครึ่งเครื่องก็หมด
ก็ตอนบ่ายๆได้หิว
อีกตั้งสามชั่วโมงจะเหลืออะไร
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
รอเช็คอินอยู่
คนเยอะไหม
คนเยอะมากแก่ๆทั้งนั้นเลย
<laughs> เนี่ยรอกันอยู่เต็มเลย เคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ตรงนี้
คนเออคนเยอะมากรอเช็คอินขึ้นเครื่อง
ใช่นี่เกือบจะถึงแล้วอีกนิดเดียวข้างหน้าแถวหน้าละ นิดเดียว นี่ กำลังกำลังไป fast track ให้ จะได้ไม่ต้องเดินเยอะแต่ว่าก็เดินมาจนถึงเนี่ยเขาเห็น fast track เบอร์หนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงลองไปดู ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เนี่ยเขาเขียนว่าเบอร์หนึ่งอยู่ข้างหน้าเรานี้เองหันกล้องมาให้ดู เขาหันไม่ได้ ไปดูกันว่าเป็นยังไง เป็นไงคุณแม่
เออ
ผ่าน
เหนื่อย
ผ่านตัวมอ
ตอมอมา
เอ่อตรวจกระเป๋า ช่อง fast track ใช้ได้อยู่
เออ
อินเตอร์แป๊บเดียวไม่มีคนเดินมาถึงการบินไทยก็เข้ามาเลย ยื่นพาสปอร์ตแต่เขาดูอายุแล้วติดตามได้คนหนึ่ง แล้วก็เจอโค้กอยู่ในกระเป๋า คุณแม่เลยแกะกินเลย
ทิ้ง
เลอกันแทบตาย
แล้วเขาจะทิ้งเสียดาย
อืม
กินกันไปเลยจบ เลยท้องจะแตกอยู่แล้วเดินไม่รอดแล้ว ไอ้รองเท้าคู่นี้ไม่ค่อย
จะไปไหนจ้า
สวัสดีค่ะกำลังจะไปเมืองจีน
เป็นจี
กำลังจะไปขึ้นเครื่อง
ใช่ ตอนนี้ก็จวนถึงเวลา
เดินทางไปประเทศจีน
ไปเมืองอะไร
กุ้ยหยาง ไปเมืองกุ้ยหยาง
นะ ไปกับทัวร์นะ
ไปกับทัวร์
นี่ทัวร์เลขเก้าเนี่ย
เอ่อทัวร์เลขเก้า
อืม
เครื่องออกสามโมงสามสิบห้าถึงหนึ่งทุ่ม
ตอนนี้ ฮะ
ลาเร็วกว่าเมืองเราหนึ่งชั่วโมงหนึ่งทุ่มเขาก็พาเราไปลุยเลย
แต่กินเองเหรอวะ
ไปกินเองนะคะ
ไอ้สนุก
มือมือนี้กินเองนะคะ
ได้โอเคเดี๋ยวเราไปรอที่ ประตูขึ้นเครื่องกัน
ไปเจอกันนะคะ
พาสปอร์ตเก็บได้เลยนะคะ ใช้แค่ boarding pass นะคะ
แม่ไปเร็วแม่ไปเร็ว แต่คุณแม่หันมาครี นี่กำลังเดินไปขึ้นเครื่อง
กำลังจะเดินทางไปขึ้นเครื่องนะคะ
นี่ฮาว
เขาอีเล็กจัง
行李架边上有座位号码，看一下。
คุณแม่ถึงแล้ว นี่ข้างบน บรรยากาศโดยรอบ เป็นไงบ้างแคบไหม
ก็โอเคล่ะ <laughs> เราเราไม่ใช่ตัวตัวอ้วน
ก็คล้ายๆแอร์เอเชียนะ
เออ
อ่าบรรยากาศเป็นจีน เปิดเพลงจีนด้วย นี่นั่งก็จะประมาณนี้ ก็ คล้ายๆแอร์เอเชีย แต่เบาะมันสูง สูง สูงมาหน่อย
เลยหัวล่ะ
เลยหัวไปเยอะเนี่ยเลยหัวคุณแม่ขึ้นไปเยอะ เบาะเป็นหนัง
เออ
ก็โอเคอยู่
ตมนะคะ
ลงจากเครื่องเนาะ
ลงจากเครื่องเพิ่งลง
เดินไป
กำลังจะเดินไป
เข้าไปทางซ้าย
เอากระเป๋า
ได้เดินตามไปทางซ้าย
แล้วก็ ไปผ่านตม ดูว่าโดนกักแล้วเหรอ
มันก็เงียบๆนะไม่ค่อยมีคนคุณแม่จะฟังรถเข็นไหมแต่ไม่ต้องก็ได้นะ
ไม่ใช่
เราไปกันเองแล้วเราไปดูว่าจะเจออะไร เขาบอกเชิญทางนี้นั่นไง
ฮะ
ไกด์เราน่ารักมากเลย
ทำไม
ไอเนี่ย
อยู่อยู่อยู่ไหน
<laughs> อยู่ถนนคนเดินแต่จำชื่อไม่ได้
อยู่ถนนคนเดิน
ที่กุ้ยหยาง
กุ้ยหยาง
นี่คุณแม่คุณแม่แม่ใส่สั่งชานี้อยู่
เนี่ยสั่งสั่งชา
เฮที เฮที
องุ่นปั่น
ใช่
อ่าก็บอกว่าอร่อยมาก
สั่งองุ่นปั่น ใช่นี่
เลยลองดูนะต้องรอ
ใช่
ต้องรอคิวยาว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เกือบสี่ทุ่มแล้วต้องรอคิวยาวเลย
วันนี้จะถึงโรงแรมกี่โมง
ฮะ
โรงแรมจะถึงกี่โมงเขาบอก
เขาบอกว่าไปถึงโรงแรมเกือบห้าทุ่มแล้ว
นี่คุณแม่มาอยู่ร้านปลาหมึก สั่งไปแล้ว เราสั่งปลาหมึกตัวนู่น นี่ตัวนี้ สามไม้ยี่ห้า ยี่ห้าหยวนสามไม้ไปแล้ว คุณแม่กินเฮทีอยู่เฮทีองุ่น
ยากมาก
กินเฮที น้ำองุ่นปั่น
น้ำองุ่นปั่นอร่อย
นี่รอคิวอยู่ นู่นเขาทำขบวนการอยู่ตรงนั้น
อันนี้ยี่สิบห้าหยวน
สามไม้ยี่สิบห้า
เออสามไม้ยี่สิบห้าหยวนลองดูว่ามันอร่อยไหม
เอาเอาชิมก่อนชิมก่อน
ชิมก่อนนะจ๊ะหอมหอมมาก
<laughs>
กินดูกินดู เผ็ดด้วย
เผ็ดเหรอ
เผ็ดมากเลย
เดี๋ยว เนี่ย ก็ไม่เลี่ยนนะ มันก็เผ็ดๆปลาหมึก ไม้มันยาวมากอะ
ใช้ได้ใช่ใช้ได้อร่อยใช้ได้
อืมใช้ได้กินกับถ้ามีข้าวเปล่าแล้วก็ได้อะนะกินข้าวเปล่า